สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิป แกะพัสดุของพี่ตาลอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเป็นของร้านฟีล์มฟิวล์Shop ค่ะ กล่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าของข้างในเนี่ยเป็นของที่พี่ตาลอยากได้มากๆเลย แล้วก็รอคอยที่จะซื้อมันนะ มารีวิวให้น้องๆดูกันนะคะ นี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ กว่าเขาจะผลิตออกมานะ ก็หลายวันเลยทีเดียว พี่ตาลนะดูรีวิวของทางร้านนะ มาหลายวันเลยแล้วก็ เก็บเงินที่จะซื้อเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไรนะ กล่องใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีอีกด้วย ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด้วยนะ ส่งด่วนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของข้างในเนี่ยมันคืออะไร มันจะน่ารักสมกับการรอคอยหรือเปล่า แกะกันเลย อู้ นี่ เต้นเต้นเต้น <laughs> วิ เห็นแค่กล่องก็แบบตื่นเต้นแล้วนะ นี่ให้ดูนิดนึง <laughs> ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลย นี่ เก็บก่อน เก็บก่อน อ่ะ มีอันนี้ด้วย นี่นะ ทางร้านเขาแถมเป็น เข็มกลัดนะ เป็นรูป น้องฟีล์มน้องฟิวเป็นโลโก้ของทางร้านนะ ให้ด้วยอุ้ยน่ารักน่ารัก ขอบคุณนะคะที่แถมมาให้พี่ตาล ติดก่อนเลย ก็ไม่เห่อนะ ชุบ นี่ อ่า ติดให้ดูกันเลย อุ้ยติดเบี้ยวนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างใน bubble นี่กัน เห็นแล้วนี่ไง พอจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร แกะเลยดีกว่า อยากเห็นแล้วอ่ะแกะแล้วอุ้ย ออกมาแล้ว นี่เลย ตื่นเต้นน่ะ ดู ตัวโตด้วยนะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นสกุชชี่แมวกวักนั่นเองของอาทางร้านฟีล์มฟิวล์นะคะทำร่วมกับร้านชวานะ นี่ทำร่วมกันนะ หุย ตัวนี้สีทอง น่ารักอ่ะ อันนี้สีชมพูนะคะ อันนี้สีขาว จริงๆแล้วพี่ตันอยากได้ตัวนี้นะ หุยนี่น่ารักมาก ชอบอะชอบมากเลยอะ นี่น้องๆที่ดูอ่ะพี่ตาลตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ จะรู้นะว่าพี่ตาลอ่ะชอบแมว สัตว์เลี้ยงที่พี่ตาลชอบก็คือแมวนั่นเองอืมแล้วอันเนี้ยมันเป็นแบบ โอ้อันนี้กลับหัว <laughs> อันนี้มันเป็นสกุชชี่แมวอ่ะที่แบบเป็นแมวกวักอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะ ถูกใจมากๆนี่ สามตัวเลย รับมาทีเดียวสามตัวนะมันน่ารักอ่ะอดใจไม่ไหวจะเลือกเอาตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะเพราะความหมายของแต่ละตัวนี้ก็ต่างกันไปนะคะแมวกวักกวักข้างด้านอ่ำโชคลาภ ความโชคดีแล้วก็ความรักนะหุยมัน มันน่ารักน่าสะสมมากพี่ตันอยากได้สามตัวเลยนะทีแรกอะเห็นนั่นนึกว่าแบบเออจะเก็บตังค์ซื้อแค่ตัวเดียวเนาะ แต่พอเห็นรีวิวของน้องเขานะที่เขารีวิว ตัวอื่นๆมันก็น่ารักมากๆเลยพี่ตันก็เลยอดใจไม่ไหวเลยนะต้องจัดมาสามตัวเลยแล้วเดี๋ยวพี่ตันจะมารีวิวให้น้องๆดูนะคะทีละตัวกันเลยทีเดียวและความหมายมันก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ละตัว สีก็จะต่างกันไปนะยังไงนะแล้วก็เขามีชื่อด้วยอย่าลืมชื่อเขาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ แต่วันนี้เรายังจะไม่แนะนำชื่อดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปหน้านะว่าแต่ละตัวนี้ชื่ออะไรแล้วก็รอชมคลิปของพี่ตาลดีกว่าว่าเจ้าแมวกวักเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย มีความน่ารักนะแล้วก็เรามาดูกันด้วยว่าเขามีความนุ่มสโลว์แค่ไหนนะ เดี๋ยวไว้ติดตามชมนะคลิปของพี่ตาลในคลิปถัดๆไปเลยนะคะสำหรับรีวิวตุ๊กตาสกุชชี่แมวกวักอันนี้น่ารักมากๆเลย นี่นะคะจากร้านฟิล์มฟิวมีโลโก้ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ FilmFileld ทำร่วมกับร้านชวานั่นเอง นี่น่ารักจังเลย ยังไงนะคะคลิปนี้นะก็มาแกะพัสดุ ที่รอคอยนะแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยเป็นพัสดุที่พี่ตาลรอจะซื้อมากอืมยังไงนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตาลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้มาดูกันว่าแต่ละตัวนี้น่ารักแค่ไหนนะรอชมคลิปถัดไปนะบ๊ายบายค่ะ โอ้อยากได้อยากได้ <laughs> อยากเล่นมากๆเลยอะ ในที่สุด เราก็ได้มาครอบครองแล้ว อุ้ยอุ้ย บ๊ายบายค่ะ